พี่น้องทางจังหวัดยโสธร
สวัสดีครับพี่น้องครับ
พี่น้องอุบลราชธานีพี่น้อง
อาญะแล้วพี่น้องเอ
จังหวัดร้อย้เอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงศรีสะเกษน้ำเนาะนะครับขอบคุณทุกแรงใจครับพี่น้องครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่
ย ครับผม ขังนอก ขังนอกยาวเป็นกิโลแล้วครับ
นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับทีมงานวันนี้ขอบคุณไปยังเสียอีทครับโรงน้ำดื่มคำดีนะครับที่บ้านดอนกลางตำบลค้อเหนือนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับสาวน้ำแพงนะครับมีโอกาสมาต่อยกับต่อยงานอยู่มือนี้เป็นงานสำคัญของพี่น้องชาวพุทธของเฮานะครับเป็นงานวันลอยกระทงทีมงานตั้งใจว่าสิมาลอยกระทงแต่ว่าหอดแล้วจักสิลอยใส่อยู่ที่นี่
อื้อฮือ อืม อืม
ฮะ ลอยนี่เนาะเอาลอยในใจกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะทุกๆปีนะครับเขาสิลงไปทางภาคกลางนะครับไปทางภาคเหนือเนี่ยทางนครสวรรค์ทางกำแพงเพชรนะครับแต่ปีนี้
อืม อะญะแล้วพี่น้อง
เสียอีทแล้วจากไปตะโดนแล้วพี่น้องจนลืมมือลืมเพชรแล้วมันก็หอดมืออ้าวเป็นมือนี่ก็ดีสนุกอ่ะไม่เป็นไรนะครับมีโอกาสมายามพี่น้องทางจังหวัดยโสธรขอบคุณพี่น้องทางบ้านดอนกลางเด้อทางบุญทางวัดเก่าวัดหาดหน่อยเฮานะครับวันนี้เป็นบุญอยู่บุญเด้อนะครับแต่ว่าสถานที่แคบก็ได้ง่ายมาลงอยู่ตรงนี้
ข้างนอกถึงถนนใหญ่อะติดเป็นโล
ขอบคุณทาง องค์การบริหารส่วนตำบลสำราญนะครับที่เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ให้กับทีมงานได้อาบน้ำอาบทาเพิ่นแวบเขามาให้น้อยหนึ่งพ่อลูกหลานได้อาบน้ำอาบทาเนาะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณบ้านวัดบ้านหลังน้ำ
โลกว่าครับ อืม ไปส่งงานบ่น้อยก็เอาละ บ่ได้ ไปยามหนูบ่ได้พี่น้อง เดือนหงาย
นะครับที่อนุเคราะห์ของน้ำของทาให้พ่อได้ใส่เนาะนะครับขอบคุณป่าแห่งนี้ด้วยนะครับวันนี้
ครับเนี่ย เดือนหงาย อิม
สิได้ใส่บริการน้ำกันเนาะอ่ะถือว่ามวลซื้อกันจนตลอดสอดแจงครับขอบคุณไปยังผู้ให้การสนับสนุนครับกับเครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยพร้อมด้วยกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดีอร่อยดีทั่วไทยอร่อยไกลทั่วโลกนี่คือผู้ให้การสนับสนุนครับท่าน ทำอาหารครั้งใดอาหารไทยอาหารเอ่อบอสเป็นของหวานของข้าวนะครับจะเริ่มดูที่ฉลากข้างกล่องเขียนว่ารวยล้นสิบล้านส่งไปที่ตู้ปนบางเสาธงครับจังหวัดสมุทรปราการจะได้ทางกล้องนะพี่น้องนะครับตู้ปน
ส่งงานมา
ที่ใส่บุกก็เริ่ม
ส่งงานบ่น้อย
ส่งไปชิงทองด้วยกันนะครับทั้งสี่ภาครวยลุ้นสิบล้านทางรายการดวลเพลงชิงทุนนี่คือผู้ให้การสนับสนุนปีนี้ฝากไว้กับพี่กับน้อง
ส่งงานบ่น้อย
ผู้ใดเป็นอย่างประเด็นนี้
ยากเลยนะ
ขึ้นยากอีหยังบันไดมีอยู่หาทางหกทาง ขึ้นมาเปลี่ยนผู้ที่หอเหินผู้ใด
ไว้เนี่ย ไปไปยามไปหนูก็ว่าไปยามหนู
เอา
ฮะไปยาม
มันเดือนหงายบ่อยากไปยาม
หวัดดีจ้า
เพิ่นถามอยู่ได้เสียเอ็ดไปยามหนู
พี่น้องชาวป่าอ้อย
เดือน
ไว้พะนะ
เดือนหงายบ่อยากไปยาม
เอาจะได้ยังว่าพี่น้องปลาอ้อยเพิ่น
เรียนไงพุ่น
ครับ
มีบ้านมีซองอยู่เลยครับ
เรียนไงตัวเรียนไงงามเพิ่นยัง
เอาบ้านอยู่ทางไหนบุญแหม่ฮะ
มาส่งงานบ่น้อยก่อนจั่งสิไปยาม
ถ้ากันมาอยู่นี่กูสิว่าอยู่ป่าอ้อยสุดตัว
ผู้ได้ถามหาหัวหน้าเอ็ดแล้วมาแล้วครับ
จังไหนจะมาเล่นอยู่นี่บ้านอยู่หม่องนึงมาเล่นอยู่นี่
เห็นมาจอบลอยทางหลังผมเนี่ย เพราะท่านพยายามหนูเรียนหงายพุ่นบ่กล้าพยายาม
เอาไป
เดือนหงาย
หนู
จักสิไปยามมื้อใดบุน่ะ
ว่าไปเป่าแม่ว่าหยังจ้า
<laughs> เบิ่ง
จอบลอยยืนอยู่ทางหลังกันนี่เขาก็เห็นไหม
คันเข้าป่ามันออกได้
เออ
บ่เห็นเห็น
คลิป
ดีไม่เชื่อกับพี่น้องสบายดี
เห็นพี่น้องแล้วสะอ่อน
มื้อนี้
ดิฉันยายมอดจ้ายายมอด
อ้าว คนหลายหลาย
ยายมอดโคราชชิ่งยายมอดมอดเพชรบ้านแพง
ที่แรกเบิ่งส่งบ่เป็นตาหลายผมผมออกมา
โอ้
เออ
ถ่ายทางที่แรก
มายามพี่ยามน้องทั้ง
นี่ลังมาว่าซั่น
ยโส
บ่
กูก็หลงเข้าไปตัวติดตัวแดน
บ่ไปลอยกระทงกัน
หลง
ดอกกู
เตี๋ยเนี่ย
หลงไปใส่
นี่มาอีก
เอากูเบิ่งในคิวงานมาเข้าไปในบ้านกูไปกับมิดจัดอยู่
ร้อยแล้ว โอ้
เอามันเอามันมันเล่นอยู่บนตัวมัน
อยู่บ้านไหน
ออกมาปุ๊บแล้วก็มาเห็นร้านมันอยู่หันร้านขาย
อ่า
หืม
ข้าว
เออ
รถผู้ใดไปอีก
ร้านกกแดงนี่หยัง
ไปชิงอยู่
โอ้แวะไปยามสมมติเจ้าของร้านเพิ่นมาอยู่ติ
กินเขาวอิ่มแล้วจะได้รถกูสตาร์ทบ่ติดบาท
เป็นหยัง
ยู่กันอยู่หันไปเอิ้นไทบ้านมากก็ไปเอาอันผู้เจ็ดสิบปีมาอยู่รถกู
คนหนุ่มเขาเจ้าไปเฮ็ดงานกรุงเทพเหมือน
กูก็รู้ตนแล้วก็รู้ตนเนาะผู้เฒ่า
เอา
วันนี้มันก็บ่ติดดอก
คาดคะเนสายตามื้อนี้คนหลาย
เออ
แต่จะมาหอดนี่ล่ะโอ้จะมันมันลำบากที่
ขนาดรอบกว้างๆเนี่ย
อยู่มา
รถไถ
ข้างในว่าเป็นจังได
น่ะนะ
ฮะ
อยู่มาถ้าพูดฮอดพี่น่ะ
พออยู่มันติดแล้วกูก็ขับมาเลยบ่มีโอกาสได้ขอบคุณขอบคุณต้องเอเด้อ
มีโอกาสได้ขยายเด้อคันคันอ้อมซ้ำเนี่ย
กว้างครับวันนี้
แม่นี่พอได้เนาะบัดที่นี่เนาะ
เมียน
แต่แต่มาเอิ้นไปกูสิบ่เอารถมาเองหรอก
เป็นหยัง
กูรำคาญตำรวจตั้งด่าน
เอาลำคาญเพิ่นยังไง
รำคาญตัวตั้งยามไหนเอิ้นแต่กูกินเหล้า
โอ้ยข้างในจอได้อยู่
เพิ่นเอิ้นว่าจังใดเดี๋ยวนี้
โอ้พอไปพ่อด่านจุดโบกรถได้เห็นว่ารถมันเขา ทะเบียนมันก็ขาดนักว่าติ เออมันบ่ขาดเด้แต่ว่าโบกรถปุ๊บเพิ่นถามเลยถามว่ายายดื่มเหล้าไหม
ท้ายมาแล้วรอบนึงแล้วพี่น้องเอ้ยติดลิขสิทธิ์ ก็เลยเอ้า เลือกลบดีกว่า
เออกูก็เลยว่าสักกักก็ดีค่ะ
ก็เลยมาถ่ายใหม่พี่น้องเบิ่ง
อย่าเข้าใจผิดคุณยาย
ครับ
หืม
คำว่าดื่มเหล้าเนี่ยเพิ่นถามว่ากินเห่ล้ามาบ่
นี โอ้ย
ดื่มเมาห้ามขับ
อาญาแล้ว
ดื่มเมาห้ามขับ
ใช่
สบายใจแล้ว นอนนอนได้แล้วผมอะ
อย่าเข้าใจผิด
เออเมื่อเมื่อนี้มีโอกาสได้เข้าไปยโสธรอยู่
บ่ได้ไป
ไปยโสไปยัง
ยามหนูแล้ว
ไปหิวเขาวคือกันไปหันกระได
รอยามมื้อเช้าเลย
โอ้อยู่นี่บ่มีแนวขาย
เออไปเห็นไปเห็นอยู่หันเขาเขียนไว้ว่าข้าวราดแกงพี่น้อง
ส่งงานบอสน้อยแล้วจบแล้ว ครับ
เพิ่นก็สร้างมาแล้ว
สั่งเลย
ผัดสร้างมามันบ่แม่นข้าวราดแกง
เป็นหยังคัน
มันเป็นแกงราดข้าวแม่เอ้ย เอาว่าผีตามกูแท้กูบ่กินแม่ไม่ได้กู
เขาก็เห็นแบบนั้นเหมือนแหละครับ
กูได้ว่า
ถ้าเอาใส่แกงใส่พึ่งครับ
หูหนาตาย่างครับครับตอนนี้
ก็เขียนไว้ไม่ที่ล่ะ
เขียนมาจะได้สั่น
เขียนว่าแกงราดข้าวที่ล่ะ
สนามกว้างครับพี่น้อง
ไม่เขียนหาที่แกงหยังข้าวราดแกง
ส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องเป็นเล่าแต่เลย
เว้ยมันผีตามกูบ่กินได้กูไปเขาเซเว่นพุ่นบาท
โอ้ร้านสะดวกซื้อเลย
ไปเขาเซเว่นซื้อเขากองกองเรื่องจบเลยสบายดี
น่ามีอาหารทุกอย่าง
แต่ว่าบาดนีขึ้นได้ว่าเซเว่นซุมือเขามีหอดมอเตอร์ไซค์ขาย
บ่มีดอกจะมาหาบอก
นี่อย่ามาเถียงกู กูกับเขามาแล้ว
บ่มีดอก
กูซื้อเขากองไปให้เขาเคลียร์เซเว่นน่ะ อีนั่งอยู่เซเว่นมันบอกกูอยู่
บอกว่าจังไหน
ยายเวฟไหม กูก็เลยว่ายายขี่ไม่เป็นลูกขี่เป็นแต่จักรยานกูบอก
คุณยายที่เขาถามแบบนั้นเขาก็ได้ว่า
ต่อแถวกันมาตั้งแต่ถนน
ตอนนี้
มอเตอร์ไซค์
ตอนนี้จะ
เขาถามว่าอบบ่อบบ่
จากทุ่มเนี่ย มันสามทุ่มกว่าเองเดีย
แม่นสาม
เอาบ้านกูเอิ้นหมกหมอน โอ้ไปตัวทีตัวนี้นี่นะเว้ย เดินทางมาบักไก่บักหลวงหนึง
เอา เอา
เมื่อคืนนี่ก็เล่นอยู่บุญ
ผู้ใส่
อยู่ทั้งไหนยังยังก็ร้อยเอ็ด
ตัว
อำเภอปทุม
ปทุมรัฐ
อำเภอกองกลางกองกลางปทุมรัฐ
ปทุมรัฐกูก็รัดมาอีหลีละรัดมาน่ะทางเข้าหูหนู
ตั้งหลัก
ที่เหลือตากเข่าเบิดวะนี่
เอาหน้านี้เป็นหน้าตากข้าวครับ
แม่นบ่
พี่น้องทั้งยโสก็ตากเหมือนนั่นล่ะ
โอ้นี่ละแนวหา
เออ
ขอบคุณค่ะ
โอ้หายัง
ได้เลยครับ
หาเงินนี่ละโอ้ขอบคุณนี่ละคือหูว่ามากินบัว
หาเงินคือกัน
นั่นเสือไล่ๆนั่นเห็นว่าจะสั่งหัวก็ขายที่ได้เนี่ย
แม่นอยู่ว่ะ
เอาเงินมาให้กูร้อย
เอาคือว่าไอ้ไฟกัน
เดี๋ยวเราสิให้ดอกเราเตรียมไปให้แล้ว
อันนี้แสดงว่าเศรษฐีเมืองยโส
เออ
เจ้าของการราคาที่ดิน
เบิ่งหมอลำนี่ล่ะอยู่สอดแจ้ง
นั่นแล้ว
ที่ประกาศอยู่ทั้งประวัติกลางว่างกลางเว้นเนี่ยมันว่า
แม่น
พอกฐินนี่นะ
อืม
ผู้นี้กี่
อืม
ขายยังได้ล่ะลูก
คนข้างในก็หลายเลยเด้อพี่น้อง
ขายที่นอนเจ้า ลูกเลี้ยงยายตุ้น
เอ๊ะตอนผมย่างออกไปมันเกือบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พันกว่าเกือบสองพันแล้วดิ
บาทจะนี่เด้อยาย
ไม่ต้องต้องขอบคุณแบบสมัยใหม่แบบใหม่พัชรี
ป๊าด
แบบไหนอีกล่ะ
เอา
หาแต่แนวให้กูเฮ็ดด้วยนี่
เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มึงลองเฮ็ดทุกบาท หาแต่แนวให้กูเฮ็ด
ขอบคุณยายทำไมน่ารักนะ
น่ารักว่าคันว่านั่นคันว่านั่นเสียโซ่แล้วสิมักอีก
เสียโซ่ไหน
ส่งงานบอลหน่อยแล้วนะ
โซ่ไหน
นี่ล่ะเสียโซ่เป็นประธานอุปถัมภ์งานนี่ล่ะ อย่าเว้าดังกูเป็นเมียน้อยเขา
นี่แหละเสียโชคเลยนะ
วันดีขึ้นดีเสียโชคก็อยู่กูก็ไปร้อยก็เสียยื่นไปเรื่องอยู่
ย่างเขาหลังหันก่อนพี่น้อง ได้ไปหาหลับหานอนแล้วบัดนี้
ที่ไม่แกนะเจ้า
ครับส่งงานบอลหน่อยแล้ว
เออ มันนี่ลอยกระทงกูกู
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับครับ
เล่นแล้วแล้วทั้งกูจะไปลอยกระทงในป่าอ้อยกู
พี่น้องครับ
ป่าหกหก
โอ้โหแต่อันยะ
คือฮักเลย
อันยะเลยแหละ
กูย่านกูก็ไปแม่ไม่ดอกย้ายนะฮัดเล่นเฟซง่ายเพื่อจะเล่าสู่บ้างเด้อ
ป๊าดบ่คิดว่าคนที่หลายบัดนี้ หลายอีหลี
ซุมือนี่โลกโซเชียลมันมันมันมาทีนึงเนาะรับเล่าข้าวข้าวอย่างต่างๆอยู่ในเฟซในอันนั้นเบิดหลานสมัครให้เมื่อสองเดือนที่แล้ว เออสมัครไม่ไม่กูก็หัดเชียร์เล่นเฟซเชียร์
หลายคักหลายแฮง ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องครับ
ไปเชียร์มา ไปเห็นเพื่อนเฟซเขาโพสต์ว่าพ่อเขาตาย
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ที่ได้ไปหา
ก็ว่าสิแสดงความเสียใจน้ำเขาเขากดมองไหน
ไอ้ตั้งนาฬิกาปลุกล้อสั้นตอกตอนตีสี่กัน
กูก็กดเป็นโป้ได้เพียง
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ